สวัสดีนะครับ วันนี้พามาดู ด้วงดำ ด้วงเน่า ด้วงอะไรดี ด้วงที่ถูกทอดทิ้งนะครับ อันนี้เป็น เกล็ด เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ ปกติเราเลี้ยงด้วงเนี่ย 3 วัน 5 วันเราก็ต้องเปิดดูนะครับ คอยเติมอาหาร คอยดูว่ามันเน่าไหม มันเสียไหม มันตายไหม มันนอกอาหารไหม ไม่เกิน 10 วันเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนอาหารแล้ว ระยะที่สวยๆก็ 7 วัน 6-7 วันช่วงนั้นสวยๆนะครับ แต่ว่ากำลังเนี่ย 12 วัน 12 วันแล้วก็ด้วงเยอะนะครับ ด้วงเนี่ย 140 ตัวที่ขุนไว้ ด้วงเยอะ อาหารที่ใช้เป็นกากมันนะครับ กากมันผสมมันเส้น ใช้กากมัน ครึ่งโลนะครับ มันเส้นครึ่งโล หัวอาหาร 4 ขีดนะครับ น้ำก็ใส่แฉะๆ เวลาผสมก็ผสมในกระบะปูนอย่างนี้ก็ตักมาใส่ ในอัตราส่วนที่บอกนะครับ กากมันครึ่งโล มันเส้นครึ่งโล หัวอาหาร 4 ขีด ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อันนี้เอามา สำหรับเพื่อนๆที่บางคน ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งกระมังด้วงของเราไปหลายๆวันนะครับ อาจจะมีธุระ มีความจำเป็น บางทีเราอาจจะไปแค่ 3 วัน แต่ว่าด้วงเนี่ย เราเติมอาหารไปแล้ว สมมติว่าด้วงเนี่ยเราเติมอาหารไปแล้ว 6 วัน พรุ่งนี้เราต้องเติมอาหารแล้ว หรือว่าอย่างช้าก็มะรืนเนี่ยเราต้องเติมอาหารแล้ว แต่ว่า มีเหตุด่วนที่ทำให้เราต้อง ไปต่างจังหวัด หรือว่าไปไหนสักที่หนึ่งที่ต้องใช้เวลา 3 วัน 4 วัน 5 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว ด้วงมันจะ เกิดอาการลอยแพ มันจะตายนะครับ มันจะตาย ทีนี้ผมก็ เคยแนะนำไปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปรู้สึกว่าจะไม่อยู่แหละ หรือว่าไม่ได้ทำเป็นคลิปแนะนำไว้ในกลุ่มก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราจะมีวิธีการเซฟชีวิตด้วงเราในกรณีแบบนี้นะครับ ที่อาหารเราเนี่ยอาจจะต้องปล่อยเลยไปถึง 12-13 วัน สูงสุด ที่ผมเคยทิ้งไว้ก็คือ 16 วันนะครับ เมื่อช่วง 4-5 ปีที่แล้วที่ผมไป ชลบุรีนะครับ ไปชลบุรี 14 วัน 15 วัน รวมระยะเวลาไปกลับก็ 16 วัน ทำเสร็จก็ไปนะครับ กลับมาด้วงก็อยู่สภาพเนี่ยครับ อยู่สภาพนี้ ก็มีตายบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็ไม่เยอะ อย่างกำลังเนี้ย เดี๋ยวก็หาตัวตายดูนะ เล็กๆอย่างเงี้ยก็ไม่รอดนะครับ ก็จะตาย มีตายนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ มีบ้างนะครับ 4 ตัว 5 ตัว เนี่ยที่เห็นตอนนี้ 3 ตัวแล้ว 4ตัวละ5ตัวละจะมีตายบ้างนะครับ จะบอกว่าไม่ตายเลยเนี่ยมันก็ คงไม่ใช่นะเพราะระยะดูจากอาหารก็รู้นะครับว่าระยะมันนานแค่ไหน อาหารเละขนาดนี้นะครับ แต่ที่ด้วงมันอยู่ได้นะครับเพราะตัวเนี้ย ใครที่ชอบปรึกษาผมเรื่องด้วงมีปัญหานะครับอาหารไม่ดีด้วงตายอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมแนะนำให้ตลอดก็คือ มีสิ่งนี้นะครับ แก้ปัญหาได้108ในเรื่องการเลี้ยงด้วงเนี่ยสิ่งเนี้ยนะครับสิ่งนี้ก็คือใยมะพร้าวนั่นแหละ กลิ่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ปกติถ้าเราใส่เป็น เปลือกมะพร้าวสับอย่างเงี้ย ที่มันติดผิวนะครับ ที่มันติดเปลือกอะ ที่มันติดผิวของเปลือกมะพร้าวอะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยผิวตรงเนี้ย ไอ้ตัวนี้คือส่วนที่เหม็นนะ เวลาแช่นานๆตัวนี้จะทำให้เหม็นแต่ไอ้ตัวข้างในเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าใครหาได้นะ ตัวนี้ก็ตายนะ ตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ก็ตายอ๋อ เนี่ย พอเราเริ่มคุยมันนะ มันก็จะเริ่มมุดลงล่างมุดหนีนะครับพอเราเริ่มคุยมันจะมุดหนีแล้วมันจะไปจมอาหารตายอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนนี้มันจะตายตอนเนี้ย เยอะนะครับเราต้องรีบทำนะจริงๆในขั้นตอนนี้เราต้องรีบทำ ไม่งั้นด้วงมันจะมุดลงไปหนีเราอ่ะ มันรู้ว่าข้างบนมีภัยคุกคามมีมนุษย์มีคนมาอะไรเงี้ย มันก็หนีลงไปข้างล่างพอหนีไปข้างล่างมันก็ไปจม อยู่ในอาหารเน่าเนี่ยมันจะตายเนี่ยตะกี้มันยังไม่ตายเลยเนี่ยตายแล้ว มุดลงไปจมอาหารตายแป๊บเดียวนะ อ่ะต่อนะครับ ใครหาได้นะแบบนี้นะครับที่เขาทำเป็น ร้านกะทิอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ย ผมได้มา กองเบลเลอร์เลยนะครับ เอารถกระบะไปขนมา 4-5 เที่ยว กองเบลเลอร์เลยเนี่ยใช้ มีตัวนี้นะครับช่วยเราได้เยอะมากเวลา เราทำอาหารเสร็จเราปล่อยด้วงเสร็จนะครับฉีกตัวนี้ใส่ลงไปเดี๋ยวผมพาไปดูกัน ไม่ได้ทำให้ดูนะครับพาไปดูที่ทำไว้แล้ว โดยเฉพาะด้วงโตนะครับ ด้วงโตด้วงขุนรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยหรือว่า ด้วงล้างท้องอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยทำไว้ยังไงนะครับ ใส่ไว้อย่างเงี้ย ข้างล่างก็เป็นอาหารปกตินะครับ เป็นกากมันเป็นมันเส้นเป็นอาหารปกติคือทำอาหารไว้ปกติแล้วก็ฉีกใยมะพร้าวอย่างเงี้ยใส่ไว้ให้เต็มหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องให้หนานะครับชั้นเดียวนี่แหละใส่ไว้อย่างเงี้ย ตัวนี้ save ด้วงเราได้เยอะนะครับแล้วก็แก้ปัญหา108เลยในเรื่องการเลี้ยงด้วงด้วงจะตายน้อยมากและที่สำคัญนะครับถ้าเราจะไปไหนไกลๆเนี่ย ไปไหนหลายๆวันเนี่ย จนเกินระยะที่ด้วงจะอยู่ได้นะครับ อันนี้ใส่เป็นเปลือกสับ บางทีก็ขี้เกียจฉีก เพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนแล้ว อยู่บ้านแล้ว ก็ใช้เปลือกสับเอา มัน เร็วดีขยำใส่ขยำใส่ แต่ถ้า เราจะต้องทิ้งเขาไปหลายๆวันนะครับเนี่ยเอาเปลือกอย่างเงี้ยนะครับ ปูไว้ทั่วเลยแล้วเขาก็จะดึงแต่ว่าต้องทำให้แฉะหน่อยนะเพราะตัวนี้มันจะดูดน้ำเยอะนะครับ แล้วก็จะอยู่ข้างล่างเนี้ยด้วงก็จะอยู่ข้างล่างเนี้ย แล้วด้วงตัวไหนที่มันอ่อนแอนะครับมันก็จะขึ้นมาพักอยู่บนนี้ได้ มันจะมาม้วนเป็นกลมๆแล้วก็มาอยู่ในนั้นได้นะครับ เหมือนมันได้ขึ้นมาพักเนาะ เราก็ทำไว้อย่างนั้นนะครับสำหรับคนที่จะต้องทิ้งไปหลายๆวัน จะเซฟด้วงเราได้เยอะ ถ้ามันเกินระยะไป4วัน 3-4 วันเนี่ยสบายๆนะครับ นี่ก็มาดูกันต่อ ทุกกำมังเลยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เติมไปหลายกำมังแล้วกำมังนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ใยตัวนี้จะช่วยเซฟไปได้จริงๆแล้วอาหารแบบเนี้ย ด้วงจะต้องขึ้นมาลอยแพข้างบนละ เพราะข้างล่างมันไม่มีอะไรละมันเละเป็นโคลนอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยิ่งเป็นกากมันนะครับมันก็จะ ทับถมพอทับถมปุ๊บไอ้ส่วนที่ หนักก็อยู่ข้างล่างก็ดันน้ำขึ้นมาข้างบน เหมือนที่เราผสมอย่างเงี้ยนะครับ เวลาผสมอย่างเงี้ย น้ำก็จะลอยอยู่ข้างบนเนี่ยข้างล่างก็จะกองแน่น มันก็เกิดอาการลอยแพ เราก็เอาตัวนี้มาช่วยนะครับพอตัวนี้อยู่พอข้างล่างแน่นไอ้ตัวนี้ลอยอยู่ข้างบน ใยมะพร้าวเนี่ยลอยอยู่ข้างบน ด้วงมันก็จะขึ้นเวลามันลอยแพมันจะมีที่แอบ แต่บางกระมัง มันก็เอาใยเนี่ยไปผสมปนอยู่ในเนื้ออาหารครับก็ทำให้ไม่เกิดอาการด้วงลอยแพด้วงเซฟชีวิตด้วงไปได้เยอะ ก็ เล่าบอกเล่าแนะนำจากงานที่ทำในแต่ละวันนะครับก็ทำด้วงทุกวันแหละ เกือบทุกวันนะครับทำเรื่อยๆ ถ้าวันไหนมีเคสที่ว่า อยาก จะแนะนำนะครับคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ก็จะทำคลิปมาให้ดูกันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกเพราะมันก็ ทำซ้ำๆเดิมๆวนๆอยู่แต่เรื่องเดิมๆนะครับ ตายแล้ว คลิปเรื่องหนึ่งก็ทำครั้งสองครั้งก็พอก็เลยไม่ได้ทำบ่อยๆช่วงนี้ถ้าจะทำอะไรมันก็ซ้ำเรื่องเก่าๆ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็คงไม่ได้ทำซับภาษาอังกฤษเพราะว่าดูแล้ว ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรไอเรามันก็ไม่ถนัด ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ ดูภาพเอาละกัน เนี่ยนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยเราก็ฉีกเอาจากเปลือกมะพร้าวนั่นแหละ มันจะยากหน่อยมันจะเจ็บมือหน่อยฉีกเอาทั้งเปลือกทั้งกาบมันนั่นแหละก็ฉีกเอาเฉพาะส่วนนี้มานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมได้มาอย่างนี้เลยก็ไม่ต้องฉีกตัวนี้ทำเอาด้วงเข้าฝักดีด้วยนะ ผมจะตั้งชื่อตอนว่าประโยชน์ของ ไอ้ตัวนี้แล้วกัน ชื่อ EP ว่าเนี่ย ประโยชน์ของ เปลือกมะพร้าวเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งไว้ ประโยชน์ของตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ ในการเลี้ยงด้วงถ้าเราหาได้ ถ้าใครมีนี่ถือว่าโชคดีเลย ใช้ข้าวฝักก็ดีนะครับ ผมได้มารถหนึ่งเนี่ยตั้งใจว่าจะมาไว้สำหรับเอาด้วงเข้าฝักใช้ข้าวฝักแล้วก็ อย่างนี้เลยนะครับ ฉีกให้เขาหน่อยฉีกให้เขาเส้นประมาณนี้แล้วก็ให้ชื้นๆหน่อยนะครับ เนี่ยเพิ่ง 4-5 วันเอง เข้าฝักไปแล้ว ผมปืดไปแล้วนะครับ ด้วงเข้าฝักง่ายนะครับเข้าฝักได้เยอะไม่ร้อนนะครับ อันข้างบนเนี่ย นี่เห็นไหม อันข้างบนอ่ะมันเหมือนมันสว่างอ่ะ มันสว่างก็เลยเข้าฝักช้าหน่อยไอ้ข้างล่างเนี่ยมันโดนข้างบนทับอยู่มันก็เลยมืดเนี่ยเข้าฝัก เต็มเลยเห็นไหมนะครับ เต็มไปหมด เนี่ยนี่คือตัวที่ใช้เขาเอาด้วงเข้าฝักได้ดีที่สุด โชคดีมากเลยผมวันนั้นขับรถผ่านบ้านที่เขาทำมะพร้าวนะครับ ไปเจอกองอยู่เบลเลอร์เลยก็เลยไปขอซื้อเขา เขาก็ไม่ได้คิดตังค์ให้ไปขนเอา ปกติเขาขนทิ้งอยู่แล้วนะครับ โชคดีมากเอามาทำ ข้าวฝักจัมโบ้นะครับปกติจัมโบ้เนี่ยข้าวฝักโคตรยากนะครับทำ100บางทีได้10ตัว ข้าวฝักโคตรยากเลยเนี่ยจัมโบ้ทั้งนั้นเห็นไหมฝักเดียวเต็มมือเลยเนี่ย จัมโบ้ทั้งนั้นเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ปิดอาหารข้างบนด้วยเราแบบว่าเรายัดให้ค่อนข้างแน่นหน่อย นี่จากยัดแน่นนะพอด้วงมันกัดมันก็ยุบลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ เนี่ย เขาฝักแบบ ละเกะละกะไปหมดเลย ไม่อยากรื้อมันเพราะมันยังไม่ได้อาทิตย์นึงทีบางฝักมันยังไม่ปิด จุกเลย เขาฝักเร็วมากนะครับ อันนี้ยังไม่ปิดตูดเลยไหม เดี๋ยวมัน นี่ข้อดีนะครับ ถือว่าเป็นของวิเศษเลย สำหรับการเลี้ยงด้วงนะครับ เนี่ยวิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติ ดูแล้วไม่เข้าใจ ฟังภาษาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวงงว่ามันคืออะไรเดี๋ยวจะพาไปดู เอาให้ละเอียดหน่อยไม่ได้ทำซับแต่ ดูจาก คลิปวิดีโอก็น่าจะรู้นะ ว่ามันมาจากไหนนะครับ มันมาจากนี้ มันคือส่วนนี้นะครับ อันนี้ซื้อเขามานะครับเขามาส่งให้รถละ200ก่อนที่จะไปเจอตัวนี้นะครับ กะว่าเอามาตั้งแบบว่าให้ฝนตกใส่อ่ะให้ฝนตกใส่ให้มันชื้นให้มันชื้นให้มันนิ่มตั้งไว้สัก 4-5 เดือนให้มันนิ่มก่อนแล้วถึงจะเอาไปเข้าฝัก ถ้าฝนไม่ตกใส่เราก็เอาน้ำลดนะครับถ้าใครไม่มีตัวนี้นะ ใครไม่มีตัวนี้มีเปลือกมะพร้าวก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะครับ เอามากองไว้เลยกองในที่ร่มกว่านี้ก็ดีนะครับ แต่รถเขามาส่งเขาสะดวกตรงนี้ก็ให้เขาเอาลงตรงนี้เลย แล้วก็เอาน้ำคอยรดนะครับ รดน้ำเนี่ยให้เขาชื้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นานๆเลยไม่ต้องรีบเอามาใช้นะครับ ทิ้งไว้4 เดือน5 เดือน6 เดือนไปเลยให้มันนิ่มนะครับ ให้มันนิ่มให้มันชื้นดีแล้วค่อยไปใช้ แต่ไอ้ส่วนตัวที่ผมพูดถึงเนี่ย ถ้าเราไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนั้นเราก็ ฉีกเอาจากตัวนี้แหละ อันนี้เพื่อนๆที่เป็นคนไทย ก็เข้าใจแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมจะทำให้คือคลิปผมเนี่ยชาวแอฟริกาดูเยอะนะครับเพราะว่า ภูมิภาคของเขามันมีอยู่แล้ว มันมีตัวด้วงอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็มีปาล์มมีอะไรเงี้ยเขาก็เลยสนใจจะเลี้ยงกันเยอะเขาก็พยายาม Messenger มาถามผมนั่นแหละแต่เขาก็พิมพ์มาเป็นภาษาเขานะครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงอ่านก็อ่านไม่ออก ก็พยายามทำคลิปให้เขาเข้าใจนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยที่พูดถึงก็คือ ตัวนี้นี่เองนะครับเปลือกมะพร้าวนี่แหละ คือตัวนี้นี่เองนะครับ เขาจะมองออกไหมเนี่ยมันเป็นมะพร้าว ต้องไปเอาลูกมะพร้าวมาให้ดูไหม <laughs> อันนี้เพื่อนๆที่เป็นคนไทยอาจจะ เดี๋ยวจะรำคาญกันซะก่อน นี่ โคโคนัท มันคือโคโคนัทนะครับ เนี่ยลูกอย่างเงี้ย ลูกแก่ๆที่เรามาทำกะทินะครับ นี่ก็เปลือกมัน เขาเรียกอะไรเลยนะ shell ใช่ไหม shell coconut ตรงนี้น่าจะทำสับได้เนาะ แล้วก็ฉีกออกมานะครับถ้า เราหาไม่ได้เราก็ต้องฉีกอ่ะ ขออภัยที่ดูไม่สุภาพถ่ายมือหนึ่งนะครับ ฉีกออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ฉีกออกมาแล้วก็ ใส่ลงไปเลยใส่ในอาหารใหม่นะอาหารเก่าอย่างนี้ไม่ต้องใส่แล้ว ใส่ในอาหารใหม่ อาหารนี่ผสมไว้แล้ว ย้ำอัตราส่วนอีกทีนะครับ กากมัน4 ขีดนะครับ ไม่ใช่ เอาเป็นว่าง่ายๆกากมัน1 ส่วน มันเส้น1 ส่วน แล้วก็ หัวอาหาร1 ส่วนนะครับเอาง่ายๆอย่างนั้นก็ได้ ใส่น้ำให้แฉะประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำให้แฉะประมาณนี้ น้ำแฉะประมาณนี้นะครับ แฉะประมาณนี้ แฉะประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ ฉีกอันนี้ ฉีกตั้งไปเลย ฉีกตั้งไปเลยนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็เอาพ่อแม่ด้วงเนี่ย เยอะน้อยไปอีก ใส่ไปเลยนะครับ จริงๆแล้วต้องฉีกนะ พอดีมือผมไม่ว่าง สมมติว่าฉีกแล้วแล้วกัน แล้วก็เอาด้วงนะครับ ปล่อยไป แค่นี้นะครับ เสร็จ พอครบเสร็จก็ปิดฝา เลี้ยงได้ โอเค น่าจะดูเข้าใจนะครับ อีกนิดนึง เอา บางคนก็ ยังไม่รู้กากมันเป็นแบบไหน กากมันเป็นแบบนี้นะครับ กากมัน นี่คือกากมันตากลานนะครับ กากมันก็คือส่วนของเนื้อมัน เนื้อของมันสำปะหลังที่ผ่านกระบวนการ รีดเอาแป้งไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่หมด แป้งก็ไม่หมดนะครับ ในนี้ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงอยู่พอสมควร ก็คือยังสูงกว่าแป้งที่อยู่ในสาคูนะครับ ยังมีแป้งเยอะกว่าเนื้อสาคูอยู่ นี่คือ กากมัน กากมันมี3แบบนะครับ มีกากมันสด กากมันตากแห้งอย่างนี้ แล้วก็กากมันอบแห้งนะครับ ส่วนกากมันหมักยีสต์ก็คือกากมันสดที่เขาเอาไป หมักกับยีสต์ บางทีก็ใช้กากมันแห้งนี่แหละเอาไปหมักกับยีสต์นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็เป็น ตัวมันเส้นนะครับ แต่มันเส้นที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเป็นมันเส้นที่เขาผสม กากมันมาด้วย มันก็เลยดูแบบ เป็นผงเยอะหน่อย จริงๆแล้วมันเส้น ล้วนๆอ่ะ จะดีกว่า แต่ผมหาซื้อไม่ได้ มันมีแต่แบบนี้ก็เลยซื้อแบบนี้มานะครับ ถ้ามันเส้นล้วนๆก็จะอยู่แบบเนี้ย มันก็ไม่ได้เป็นเส้นนะ แต่เขาเรียกมันเส้น เวลาเพื่อนๆหลายๆคนแบบ ขอคำปรึกษามาใน Messenger ผสมยังไงใช้อะไรบ้างเนี่ย พอบอกมันเส้น <laughs> บางทีเขาก็ไม่รู้จัก นะครับ มันเส้นเป็นยังไงวะ มันเป็นเส้นๆใช่ไหม จริงๆมันเส้นก็คือมันที่เขามาสับนี่แหละ มันก็เป็นก้อนๆอย่างนี้แหละ กลมๆบ้าง เหลี่ยมๆบ้างนะครับ เป็นก้อนๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ตากให้แห้ง นี่ก็คือมันเส้นนะครับ ถ้าเราใช้มันเส้นล้วนๆ ก็ใช้สัดส่วนนี้แหละ อันนี้5ขีด อันนี้1ส่วน อันนี้1ส่วน แล้วก็ อยู่คนละที่คนละทางกันหมดเลย <laughs> แล้วก็ เนี่ยหัวอาหาร1ส่วนนะครับ หัวอาหารที่ใช้ก็เนี่ยกระสอบ วันก่อนทำไมกระสอบนั้นสีชมพูอ่ะซื้อร้านตรงนี้เหรอ อันนู้นศูนย์
ร้านนี้ปิด
อันนู้นศูนย์อะไรแล้วนะ009ใช่ไหม
อ่า อันนี้024อันนี้มันโปรตีนเยอะกว่า 16%
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ใช้ตัวนี้อ่ะผมใช้ตัวนี้อยู่ใครที่ว่าหาตัวนี้ได้ก็ใช้ตัวนี้แนะนำนะครับใช้ดี ราคาประมาณ350 360แล้วแต่สถานที่นะครับใช้เบอร์เนี้ย024นะครับเป็นอาหาร วัว ระยะอุ้มท้องและระยะให้นมก็คืออาหารแม่วัวนั่นเองนะครับใช้อาหารแม่วัว ราคา300กว่าบาท แต่ถ้าไม่มียี่ห้อนี้ ก็ดูตรงนี้เอานะครับ โปรตีนไม่น้อยกว่า 16% ตัวนี้กำลังดีเลย แต่ถ้าใช้อาหารหมูก็โปรตีน 12% 14% ก็ได้นะครับ คืออาหารหมูเนี่ยถ้าเทียบ ถ้าตัวโปรตีนเท่ากันเนี่ยอาหารหมูจะแพงกว่าอาหารวัว ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้อาหารวัวเพราะว่ามันในราคาที่เท่ากันเนี่ยมันจะได้ตัวโปรตีนที่สูงกว่า เรามีความรู้สึกว่ามันจะ ดีกว่านะครับด้วงจะโตกว่า โอเค เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ แค่นี้ละกันวันนี้ เนี่ยว่าจะทำคลิปสั้นๆ เอาเทคนิคตรงนี้มาบอกเพื่อนๆนิดเดียวไปซะยาวเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าใครที่ ยังไม่ได้กด ติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ด้วย ถ้ามีอะไรแบบ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็จะมาทำคลิปแนะนำกันอีกนะครับ